Rising up to the sky. I own the night.
ก็สวัสดีครับพบกับรายการฮาร์บอน TV ฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Garry's Mod ฮะ แต่เป็นโหมด Prop Hunt นะครับ ก็อยู่กับใครเอ่ย ใคร
เออ เมื่อยนะเนี่ย
อยู่กับใครครับ
คนฮะ
เขาเหรอครับ แล้วคุณอยู่ไหนครับ มิกกี้คุง
เอ้ยยังไม่ได้แบกเลยเอ้ยยังไม่ได้ไปหาด้าล่าเลย
นี่ไง โดนชนให้กระป๋องมันไม่ล้ม ดูเข้าโปรแกรมเสร็จยัง
เอ้ยผมขอฆ่าตัวตายก่อนนะ
เอ้ยอย่าอู้ยขวดกระป๋อง
โอ้อุ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยเด็กดอกมีสามตัว
เด็กดอก ไหนวะ
น่น่น่อยู่ห้องเกมอะ
ผมไม่รู้ห้องเกมห้องไหน
ตู้เกม
นี่ไง วันนี้เปล่า โอเคครับ ตอนนี้
ทำไมเพลงมันละลาย
<laughs> อืมไอ้นี่ คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว
เพลงมันอ้า
ห้องนี้ค่าจอง
เพลงมันละลาย
สำรวจให้หมด ก็เป็นการเล่นครั้งแรกกับผมด้วยนะครับ Prop Hunt เนี่ย อุ้ย ตกใจหมดว่าอะไร
นึกว่าอะไร
เปล่าเปล่า ผมว่าตุ๊กตานี่มันต้องมีสักตัว หรือไม่มี ไม่มี ก็อัดแมปอัดบั๊กนะครับ ผมไม่มีฮับไลท์สอง บอกครับซึ่งตรงนี้มีสามอันถูกแล้วอะ ผมจำได้
โอเค
แตงโม
ยังไงฮะยังไงสมุดเนี่ยสมุดอะยังไง จะไฟหรือเปล่า จะไฟหรือเปล่าครับ หรือจะเอาฮะ ตู้เกมก็มีหลายอันเหลือเกินนะ
เนาะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ พี่อะไม่ใช่
ตกใจหมดแม่งตะกี้
ผมว่ามัน
ผมว่าห้องนี้มีพลังงานบางอย่าง
ไอสัตว์ยังไง
โชคดีนะตีพื้นได้อะ
เออ
ตายอ่ะ
เห็นไม่ตายเลย
ก็ใช่ไงเลยถาม ควรอย่ายุ่งกับขวดแก้วนะระวังตัวไว้เอ้ยตุ๊กตา โอเคตุ๊กตาเชื่อถือได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย ตะกี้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 ไปไหนแล้ววะไอ้แสด ไปข้างล่างแล้วไอ้ควายไอ้โง่
ใครเล่นใครเล่นอาม่า
ใครมันใครมันปิดประตูวะ
เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เล่นอาม่าสามเว้ยใครวะเออใครไม่รู้เนี่ยไอ้เติร์ดไอ้เติร์ดเล่นอาม่าสาม
มันมีเงินเหรอ
มี
รวยเนาะ
มี รวยดิ เรื่องมึงเหลือเจ็ดสิบแล้วน่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าก็กูรู้ไง
อ๋อเหรอ
อยากหาง่ายๆป่ะเอาบอมเลย
มาเล่นอาม่าสามใช่ปะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ผมจะไปเล่นกับมันเนี่ยจะซื้อ เอ้ยไปเล่นกับแม่งเลยเดี๋ยวได้เป็นโจร
อาม่าสามเกมแล้วอะ
มันกิน
เกมแนวไง
เป็นเก เป็นแนวทหาร เอาทหาร มันเล่นได้หลายแนวนะเป็นตำรวจอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้
อยากเล่นเคาน์เตอร์สกายสสไก
เคาน์เตอร์สกายอ่ะเราคุยกันอยู่ไง
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บีสกาย
ยิงไม่ได้สักตัวเลย
อ่ะแล้วกด tab ทำไม
เอ้ย map เว้ย map map ไหน map ไหน เราไม่รู้จัก
อันนี้ยังไม่เปิดอันนี้ยังไม่เปิดคลิปนะเนี่ย
ผมยังไม่รู้จักเขา map เลยอะ
อันนี้ผมยังไม่เปิดคลิปนะ
map นี้น่ากลัว map ซอมบี้ วันนี้ดีกว่า
สามสองหนึ่ง เย
เย้้ไม่ได้ map ซอมบี้
กูยังไม่ได้เลือกอะไรเลย <laughs> ผมยังนะยังไม่ได้เลือกอะไรเลยครับ
เอาเหรอ <laughs> จังหวะนี้ฟังเพลงลูกผู้ชายพันธุ์ดีรอกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดี
เอ้ยอย่าร้องอย่าร้องติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดหรอกเสียกูฮีโร่ฮีโร่
นึกว่าจะเปิดเพลงกูด้วยนะ
ถ้าเปิดไปด้วยก็ติดดิ ร้องเองไม่ติดหรอก เสียงห่วยแตก
อ๋อนะจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ
เอาเลยครับ
จะเปิด
เงียบให้เดี๋ยวเงียบให้
จะเปิดนะ
จิ้งจกร้อง
รอให้แม่งโหลดเสร็จก่อน
and you and you and you ลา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 ตึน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  ใครวะไอ้เติร์ด
ไออีกคนนึงอ่ะ มันเป็นเพื่อนในนี่อะไรวะเพื่อนในสกายเออ
อ๋อ
แม่งมีอาม่าสามอ่ะ แม่งโคตรรวย แม่งโคตรรวย
มันก็อาจจะเก็บตังค์ก่อนที่เกมจะออกไง
<laughs> รอเวลานี้มานานแล้ว พอเก็บออกปุ้มซื้อเลย
ซื้อเลย
เอ้ย
เดี๋ยวราคามันก็ตกรอสักสองสามปีอะ
กูค้างกูค้างครับพี่
นะครับ ถ้าเกิดโหลดช้าก็ขอโทษด้วยนะครับ เอ้ย
กูค้าง
เล่นโทรศัพท์รอ
เฮ้ย เสร็จแล้วเว้ย
ไวเนาะผมโหลดช้า
มานะหาห้องหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Gmod หรือ Garry's Mod นั่นแหละฮะ อ่าอันนี้ก็จะมา
อยู่ในโหมดเลยอยู่ในโหมดเลย
โหมด Prop Hunt นั่นเอง เฮ้ย คุณเลือกอันไหนเนี่ย
ไม่รู้
ผมไป Hunter แล้วกันนะ
เออไป hunter ดีกว่าเป็นล่าก่อนเราค่อยแอบ
Hunter แอบก่อนนะ
hunter hunter ล่า
แอบ เดี๋ยวดูเลย
ไม่เชื่อผมเหรอ
อืม ไม่เชื่อ
ให้กี่บาทเอางี้ดีกว่า
ไม่เอา ไม่ให้อ่ะ
hunter แปลว่านักล่า รู้เรื่องปะเนี่ย Prop Hunter ไงชื่อย่อมันคือ Prop Hunt
รู้ครับรู้
เกิดเป็นชายทั้งที ตกเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โอ้
ฮีโร่ฮีโร่
ผมได้แต่กด spacebar
ถ้าเกิดคุณเลือก hunter แล้วเขาเล่นจบแล้วคุณก็จะไปเป็นเป็นคนแอบ ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นแอบตอนแรกนะแล้วเขาเล่นกันอยู่เราก็จะไปเป็นนักล่าแทน
อ้าวกูเล่นแล้วมึงจะอธิบายทำไมครับ
เหรอครับ
อธิบายเพื่อ
เพื่ออะไรก็ไม่ทราบเนี่ย
เพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
โอ้โหลูกผู้ชายพันธุ์ดีแม่งมีซีซั่นสามแล้วว่ะ ไม่เคยดูสักซีซั่นเลยบอกให้ ดูดิ
มันหนุกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เคยฟังแต่เพลงมัน ฮีโร่ฮีโร่
<laughs>
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ จบแล้วมั้ง
พบกันในเวลา สิบห้านาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที
สิบแปดเว้ย
เฮ้ยเราเป็นนักล่าแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเห็นไหมเป็นป๊อปก่อนเห็นไหม เอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นนักแอบก่อน
ก็ hunter ตอนแรก ถ้าเกิดเอ็งโหลดไวอ่ะเอ็งจะได้เป็นไอ้นี่นักล่าแต่ถ้าเกิดเอ็งโหลดช้าจะได้เป็นแอบแทน
อะไร อย่าโม้อย่าโม้
อ่ากี่บาทว่ามา
ไม่กี่บาทอะ
ไม่ถามผู้เชี่ยวชาญให้
เอาสักสองยี่สิบห้าสตังค์
เอางี้เอามาสามหนึ่งแผ่นอ่ะ
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
เอาวะล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ลูกผู้ชายไทยแท้
เฮ้ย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  อย่าหลุดเข้ามาในคลิปนะครับ
ฮีโร่ฮีโร่โร่ฮีโร่ ก็พูด
ได้ยินด้วยนะได้ยินนะ
ก็พูดซ้อนไปดิจะได้จะได้ไม่ต้องติดลิขสิทธิ์พูดซ้อนไปเลย
เปิดเบาๆ
ต้องมีเสียงซ้อนเว้ยถึงมันจะไม่ติด ดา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  เออโจโจจีจูจีจา
เฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ยยังไม่มา
มัดสายฟ้า ขอโทษนะครับที่โหลดนาน
เสียงคุณดังชิบหายเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับรอตอนมาโหลดเสร็จโหมาแล้วครับหลังจากรอประมาณ สองสาม ปีนะครับ
เข้าอันนี้เลยทีมฟ้าทีมฟ้า
มันเข้าได้แค่ hunter อะ
ก็เข้า hunter นี่แหละ
อะไร
เค MMDGumo มาแล้วนะฮะ
เออ หลังจากดูลูกผู้ชายพันดี ถุย ดูจะลงหกชาร์จ คุณอยู่ไหนอะ ตายแล้วเหรอ จริงด้วย
จะไปเหลือขี้อะครับ จะไปเหลือขี้นะฮะ
โอเคครับ
อุ้ยเป็นป๊อปเป็นป๊อป ลองแอบแอบแอบ
ถ้าแอบเป็นหญ้าได้นี่คือสบายตูดเลยนะ
หากันข้ามชาติ ผมกลายเป็นไอ้นี่ฮะ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ เลื่อยหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรเขามันคืออะไร
มันคืออะไรฮะ
ที่ชั่งน้ำหนักเหรอ
เฮ้ยผมยัง
คือตลับเมตรป่ะฮะ
ผมยังแอบอะไรไม่ได้เลย
ตลับเมตรใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ ตลับเมตร เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
ว่าเป็นคนไทยเอาเป็นลูกผู้ชายพะ
ตาย
ตายหมูเหี้ย เอ็กโดนด้วยเหรอ
เน
เอ็งก็อยู่ตรงนั้นไง
ใช่
<laughs> ตายสามคนรวดเลย
เอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตรงหญ้าโดนฆ่าคนแรกเลย
เอาเหรอผมโดนฆ่าทีเดียวสามคนเลยอะ
เออ
มันยิงระเบิดอะ
ใคร ใครอยู่ตรงนั้นไม่รู้ฝาแดงๆ <laughs> ปัง
<laughs> เห็นเหรอ
เออ อุ้ยทำไมจบง่ายอย่างเนี้ย
ไวมากเลย
จบโคตรไว เดี๋ยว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 จะเอาระเบิดมามั่งนะ
<laughs> ยังโหด
รออีกสิบห้าวินาที
รู้ได้ไง
ข้างบนไงครับข้างบนซ้าย
ไม่ผมไม่เห็นว่าข้างบน
แปดเจ็ด อีกห้าทีครับ อีกห้าวิห้าวิ
เออ เออ เออ
เฮ้มาแล้ว
โอเค
เฮ้ยไปอ่ะเอาเปล่า
ผมมาดูตรง
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ผมมาดูตรง
ชอบแอบ
คุณคุณคุณมากับผม หลังๆคุณอะ แต่ผมมาเว้ยผมรู้ที่เว้ย
ไหน
นี่ไงเนี่ย
ไหน เอ้ย <laughs> ตัวอะไรตัวอะไร
เป็นนม อู้มันแอบในดงหญ้า assassin ปะเนี่ย
ใคร ใครแอบดงดงหญ้า
นม นมนม มันแอบ
แอะแอบ
มันแอบในหญ้าเลยอะ
เสียงแหบเสียงแหบ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ดราย่ามากเลยนะ เชอ โหดงหญ้าแม่งคน แบบ
ถ้ามันแอบเป็นหญ้าได้นี่คือจบชีวิตแล้วอะ
อืม
ต้อง
ไม่ต้องหากันหรอก
เออ
แพ้ดีกว่างั้นอะ โอ้แอบได้แค่นี้เหรอ
เนาะ ตะกี้มันหายไปไหนวะไอ้นม อะไรมาตื้อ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 นักหนาวะ ลืมไปลืมไม่ได้ปิด เฟซบุ๊ก ไว้
ว้า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออกูตายเลย
ผมแม่งไม่ทันเหตุการณ์เขาเลยว่ะ เหลืออีกหนึ่งคน หนึ่งคนนี้เขาจะเนียนขนาดไหนฮะติดตามชมได้ไหน
ไหนไหน
ไม่รู้อะใน YouTube
กำ อ่าจบเร็วดิ จบเร็วดีนี่
ฮ่า
ผมไปซ่อนบ้างละ เฮ้ยผมแอบใต้รถ
มัน ฉลาดเนาะแอบมั่งดิ ผมต้องหาของเล็กๆก่อน
เป็น
นี่เล็กแล้วใช่ป่าวะ
เป็นไอเนี่ยที่ใส่สีอ่ะ
เออผมก็เป็นที่ใส่สี
ถังถังสีอ่ะถังสี เฮ้ยคุณ
เออนี่ไงอัดไปรถ
เอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มองไม่เห็นหรอก ผม มากันเป็นร้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันสงสัยแล้วครับมันสงสัยแล้วเฮ้ยมันไม่มันไม่ได้สงสัยผมอะ
อุ้ย มันมายิงใครว่าเลือดออกเลยตะเกีย
ไม่รู้
โอ้ยคนตายไปแล้วคนนึง
อุ้ยมันไม่เห็นมันไม่สงสัยผมวะ
ที่มันก็ไม่มีใครสนใจผมเหมือนกัน
อีมันมาเร็วมันมาเร็ว
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมาเร็วเอ้ย
อุ้ยตะกี้ ตะกี้เกือบเป็นกระต่ายตื่นตูม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย
อ้ายอ้า
ตาย ตาย เอ้ยคุณเป็นถัง
ตะกี้ผมแอบ เลยกลายเป็นถังแทน
อ่า
<laughs> ถังเขาคงคิดไม่ถึงหรอกว่าคนเขาไม่ค่อยแอบกันไงเราเลยมาแอบแทน เราต้องเหนือความคาดหมายของเขาหน่อย ถ้าแอบเป็นญาได้ผมแอบไปนานแล้ววะเนี่ย
โถเฮ้ย
อุ้ยไม่มีใครเข้าใจผมว่ะ <laughs> บอกแล้วใช้แผนสูง
โถ
อุ้ย
เฮ้ย
แผนสูงบ้าอะโดด
เฮ้ยมีมีมีเลือดด้วย เขาก็รู้สิครับมีเลือด
เออดิเออแผนสูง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 ครับแผนสูงอุ้ยตายห่า
ใครเนี่ยโอ้ยไอ้นี่โคตรโหดอ่ะ
อุ้ยแม่งเข้ามาไงวะ
เออ
เฮ้ยเราแอบมั่งดีกว่า
เออแอบบ้างดีกว่า
ทางเข้าข้างไหนอ่ะเฮ้ยมันลุกกันนี่หว่าแต่มันยิงกันไม่ได้เอาแล้วตายตายมึง
เอาเอาเอา
ตายมึง
คุณเอาทางไหน
ตาย ตายแล้วมึง อ๋อมันกระโดดข้าม พานี้จัดเต็มครับ เบื่อตอนไหนก็เลิกตอนนั้นแหละ part เนี่ยผมอะ จะสองชั่วโมงก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกผมอัพได้อยู่แล้วแต่คุณอะได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แล้วกี่ชั่วโมงแล้ววะที่เราอัพมา
ไม่รู้
ช่างเถอะเล่นกันเถอะ
เด็กห้าวิครับไรห้าวิสี่สาม
ประมาณ สามสองหนึ่งศูนย์
สอง หนึ่ง ปัง
อย่างแรกครับเราต้องไปที่ตรงนั้นครับ
อย่างแรกครับ เราต้องไป
เฮ้ย เจอแล้วมาปุ๊บเจอปั๊บเลย
เอ้ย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 ถังถัง อุ้ยมันมุฟเมนต์ดีมันหลบหญ้า
นี่ ผมนี่ฆ่าทิ้งไปแล้ว ได้ตัวหนึ่งเว้ย
เอาค่าค่าทิ้งไว้เหรอ
เออ
เฮ้ยทำไม
ได้อีกตัวเว้ยได้อีกตัวเว้ย เก็บเรียบเก็บเรียบโอ้โหตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีถังไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้วะแหม่เฮ้ยตรงนี้รู้สึกจะไม่มีถังอะ ว้ายจะตายแล้วค่ะ
ผมก็จะตายแล้วเหมือนกันครับ
เฮ้ยมันชอบแอบเป็น
แต่เป็นขบวนการ
อุ้ย
ไปชวนไอ้อาร์มมาเล่นด้วยดีกว่า
อ่ามันไม่เล่นมันอ่ามันไม่เล่น Steam
เฮ้ยมันเล่นแต่มันไม่ยอมมันมี Garry's Mod อยู่นะ
มันมี Garry's Mod แต่มันไม่เล่น
เนาะ ของดีเขาก็มีให้เล่นกันไม่ยอมเล่น เปลืองเงินซื้อมาทั้งที
มันไม่ได้ซื้อ
หรอ
เออ
ได้มาจากไหนอะ
ใน Facebook เขาแจกไงมันก็เลยได้
ผมไม่โหดมาก
โหดมากเออ
เหลือเหลือนาริโตะ ตรงเนี้ยผมงงมาก
โหนี่ บั๊กเยอะเนี่ยเปลี่ยนไปดูคนอื่นดีกว่า MMDGumo เลยแต่สี่สี่สามสิบห้าละสามสิบละยี่สิบห้า ยี่สิบละ
เฮ้ย เวลาไปอุ๊ย ตรงนี้ แม่งหายไปไหนหมดวะ
ทุบๆด้วย
ผมว่ามันต้องแอบข้างในนั้น
กระโดดดิกระโดด
ไม่มีว่ะ ทำเพื่อทุกคนเลยเนี่ย หาก่อนครับ โอ้ย อย่างน้อยผมก็ ทำไอ้นี่ได้ดีฆ่าได้ทั้งสองตัว ได้อีกตัวเว้ย
<laughs> อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว <coughs> พอพอเราทุบอะไรอ่ะมันจะไม่มีรอยเว้ย รู้แล้ว
ตอนนี้ผมฆ่าได้สามตัวแล้วอ่ะโหดปะล่ะ
เนี่ย รู้แล้วรู้แล้วยังไงเราต้องตีมันทีนึงเว้ยถ้าตัวไหนไม่มีรอยอ่ะแปลว่าใช่มันแน่
ผมไม่ลงทุน
ไหนลองตีมันทีนึงดิ
เฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าได้เราได้เราจะได้เลือดเพิ่มยี่สิบด้วย
ได้ได้ เอ้ยเอ้ย
โอเคตาเราแล้วตาเราแล้ว
ตายแล้วตายแล้วแล้วเราต้องแอบแบบเนียนๆหน่อยดิ
อืม
ถัง
เนียนปะล่ะแอบในรถเลยเนี่ย เออถังเขาคิดไม่ถึงกันหรอกอุ๊ยแต่ไม่เอา ของคิดไม่ถึง
แบบเนียนเนี่ย
นี่นี่นี่
เขาไม่รู้หรอก
ตรงนี้แหละ แจ่มแมวมาก ถ้ารู้ขึ้นมาผมจะต่อยคุณอะ
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
คุณแอบเป็นถังใช่ป่ะผมก็แอบเป็นถัง อุ้ยแม่ง
ผมถังใหญ่นะถังใหญ่ที่มันเป็นไม้อะ
มันตรวจทีละอันเว้ยเฮ้ย <laughs> ปาดผมไม่ได้วะ วิอีกคนมาแล้ว มันไล่ตรวจถังกันแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ตาย
ไม่มีเพลงด้วย
ผมตายเลย อ้าวใครไม่แอบวะ
อ้าวเหลือผมคนเดียว สามนาที โอ้เวลาเหลือตั้งเยอะ โอ้ยไม่ <laughs> อุ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยดีนะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่วิ่งอ่ะมันยิงผมโดนว่าแต่มัน
เฮ้ยผมรู้แล้ว
แต่มันไม่สังเกต
ถ้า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 ทุบอะกล่องกล่องปกติ
เฮ้ยเย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
เฮ้ยผมรู้แล้วเว้ยถ้าปกติอะ
ฟาด
กล่องถ้าเราทุบอะกล่องมันจะมีรอยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นคนอะมันจะไม่มีรอย
เลือดออก
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิป
แมปไว้แมป
หน้าเป็นไรวะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เออใช่ครับผมก็ขอ
โอเคฮะสวัสดีครับ
ผมก็ขอลาไปก่อนเหมือนกันครับถ้าชอบอย่าลืมกด like และ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ